รวมกระบะแคบสายแต่งซิ่งเอาใจวัยรุ่นกับขวัญใจ Isuzu D-Max หรือจะเป็น Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง สภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อยและที่สำคัญแต่งซิ่งมาให้ ใครอยากชอบแบบโหลดเตี้ยหน้า สองหลัง สาม สายแต่งซิ่งใส่ล้อแม็กคู่หน้าคู่หลังมาให้ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถไปได้เลยจองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาท สนใจเดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บพามาชมกระบะแคบสายแต่งซิ่ง หรือใครชอบแบบเดิมๆธรรมดาน้องแป๊บก็ขนมาให้เลือกหลายคัน ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวย และที่สำคัญมาพร้อมกับโปรลดอลังปังทุกคัน เราลดสูงสุดมูลค่า ห้าหมื่น บาทเท่านั้นกับค่างวด หกพัน บาท ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ให้อีกเพียบสนใจเดือนนี้ออกรถเดือนนี้ คุ้มสุดคุ้มแน่นอน เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสภาพตัวรถที่ปั๊บจะพามาชมวันนี้มีให้เลือกหลายคันหลายสีและที่สำคัญหลายโฉมหน้ามีทั้งโฉมหน้าใหม่ป้ายแดงสภาพสวยๆ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ใครอยากได้แต่งแม็กแต่งท่อลงล้อโหลดหน้าสองหลังสามปั๊บก็จัดมาให้เลย เดี๋ยวมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบรถกระบะแคบแต่งซิ่งเอาใจวัยรุ่นสาย All New Isuzu D-Max คันนี้กันเลย หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวนี้นะคะ รุ่นประหยัดน้ำมัน ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้นตัวนี้ได้สีบรอนซ์สวยๆ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมโลโก้สีแดง ไฟหน้าใสกิ๊กนะคะ ตัวนี้ ใครที่สนใจรถสภาพสวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้นะแป๊บแต่งล้อแม็กมาให้แล้วนะคะ เป็นล้อแม็กเอ็นไก่นะคะ ยางใหม่ สภาพสวยปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะคะ เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ตัวยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ แซด อาร์ สิบแปด ตัวนี้ล้อสวยนะคะ เป็นแม็กใหม่ทั้ง สี่ ล้อ ใครที่สนใจตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส ไมล์ หกหมื่น เท่านั้น ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรสเปคแคปสวยๆ แต่งมาให้เรียบร้อย ตัวนี้เบ้ามือจับเป็นโครเมียม รถสวยเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เดี๋ยวแป๊บให้มาชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ ตัวนี้แผงประตูสีดำสวยๆนะคะ มีเม็ดอาร์คที่ประตูด้านข้างนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูตัวเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานเป็นยังไงมาดูคันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยเก็บสีนะคะ มีแค่ฝุ่นเนาะ ตัวนี้รถเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน เปิดแคปได้กว้าง สภาพสวยๆ ตัวนี้น็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะหัวน็อตต่างๆ อยู่ครบ สภาพสวยแน่นอน แคปเปิดได้กว้างนะคะ ตัวนี้ เก้าสิบ องศาไปเลย ใครที่สนใจตัวนี้เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาสวยๆ แต่งล้อแม็กมาให้ทั้ง สี่ ล้อนะจ๊ะ นี่ตัวนี้นะคะ รองรับเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์เราตกแต่งมาให้หล่อๆเฟี้ยวๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็โหลดมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะคุณลูกค้าค่ะใครที่สนใจตัวนี้นะพี่เนาะสภาพสวย ด้านหลังไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ เปิดกระบะด้านหลังเรามีในส่วนของนี่ตัวเปิดแบบโครเมียม สวยๆมาให้ ด้านหลังนะก็แต่งมาให้ด้วยเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ สายไทเทเนียม ตัวนี้เป็น Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ ในส่วนของ ตัวแม็กไลเนอร์เราก็มีมาให้ครบ ล้อทั้ง สี่ ล้อเป็นยางปีใหม่ดอกยางหนาๆแบบนี้เลย เป็นล้อแม็กเอ็นไก่นะคะ ใครที่สนใจตัวนี้เป็นยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ แซด อาร์ สิบแปด ยางปีใหม่ทั้ง สี่ ล้อสภาพสวยๆ ทั้งสองฝั่งเลย ใครที่สนใจคันนี้คุ้มมากๆ มาดูสภาพภายในตัวนี้ กระจกปรับไฟฟ้านะคะหนึ่งฝั่งหนึ่งบานเป็นออโต้สภาพสวยๆ พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ตัวนี้เลขไมล์หกหมื่นสองพัน เท่านั้น หน้าจอระบบสัมผัสใช้งานได้ง่าย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth ได้หมดเลย ตัวนี้ในส่วนของระบบ Air Analog สามารถปรับได้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ใหม่แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นเกียร์ใหม่ หก สปีด สภาพสวยๆ ฝ้าเพดานด้านบน ตัวนี้ไม่มีรอยคราบรอยเจิมมานะคะ ยังไม่ได้แกะถุงเลย ด้านหลังตัวนี้กว้างขวาง กว้างขวางสภาพสวยด้านหลังเป็นเบาะหนังทำความสะอาดได้ง่าย มาดูแคปอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ตัวน็อตสวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันบ้าง ตัวนี้เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะจ๊ะ สภาพสวนสวยไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ เครื่องยนต์ใหม่นะจ๊ะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันไปเลยจ้า ห้องเครื่องตัวนี้เป็น Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ใหม่ คานเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิม เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้เลยนะจ๊ะตัวนี้ ก่อนออกรถเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หัวน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิม อาร์แต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดเชื้อเพลิง ดีเซล เครื่องพันเก้าใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งตัวนี้เป็น Isuzu D-Max Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบแปด ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา เลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้น ถัดมาที่อีกคัน สีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆ ปี สองพันสิบแปด จัดคันนี้ในราคา สามแส แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้แต่งอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะคะ กระจังหน้าสีเทานะคะ สวยๆ ไฟหน้าใสนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าใส สภาพด้านข้างตัวนี้เราแต่งแม็กมาให้แล้วเป็นล้อแม็กเวล ก้านยกสวยๆแบบนี้เลยเป็นตัว Space Cab เช่นเดียวกัน มีคิ้วกันสาดมาให้ครบเบ้ามือจับเป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัวกันรอยมาให้ ตัวนี้สภาพสวยๆนะคะ ภายในเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลย ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดกันไปเลยนะคะ เปิดกระบะแคปด้านข้างได้ ตัวนี้เปิดแคปได้กว้างเช่นเดียวกัน ตัวน็อตต่างๆสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บเปิดแคปให้ดูสภาพภายในสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย ตัวน็อตต่างๆสวยเดิม รถไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยพื้นพรมต่างๆนะคะ มีมาให้พร้อม ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นกระบะแคปแต่งแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อ ตัวนี้ได้ตัวยางปีใหม่เช่นเดียวกัน เป็นยาง สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะจ๊ะ พี่ๆคนใดสนใจตัวนี้บอกก่อนเลยว่าได้ยางปีใหม่นะจ๊ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางหนาๆร่องลึกพร้อมใช้งานมาพร้อมกับสติกเกอร์ Isuzu Max Liner มีมาให้ กันชนด้านหลังเราปรุงแต่งด้วยเหล็กค้ำหลบป้ายสายไทเทเนียมสวยๆ ไฟท้ายไฟเบรกก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูสภาพภายในของตัวรถ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยแอร์เย็นเพลงเพราะภายในคุมโทนด้วยโทนสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำสวยๆนะคะ แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะได้แผงประตูปรับไฟฟ้าให้แล้ว เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดทั้งสองฝั่งให้เห็นว่ารถที่นี่ เราเน้นรถสวยรถดีและมีคุณภาพ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด สอง ปีนะจ๊ะ นี่เลยตัวนี้แป๊บมาย้ำสเปคอีกครั้งตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบแปด ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้น เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ กระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมอักษรของ Toyota สีแดงโดดเด่นเห็นแต่ไกล ตัวนี้ได้ล้อแม็กเวลสภาพสวยๆยางปีใหม่ ตัวนี้เป็นยาง สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใครสนใจคันนี้ ตัวรถก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ นี่รอบๆคันตัวรถ สภาพสวยเดิมนะจ๊ะ ใครที่สนใจคันนี้บอกก่อนเลยว่ารถสวยงามมาก แม็กไลเนอร์มีมาให้ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ กระบะแคป Isuzu D-Max แต่งซิ่งเอาใจวัยรุ่น มาพร้อมสติกเกอร์สวยๆแบบนี้เลย ล้อแม็กทั้งสี่ล้อเรามีสายแต่งซิ่งและสายกระบะเดิมๆธรรมดาเราก็มีมาให้ครบ ภายในคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า ตัวเบาะสีดำ เกียร์แมนนวลหกสปีด หน้าจอต่างๆ สามารถใช้งานได้ แอร์เย็นเพลงเพราะ เปิดแคปได้กว้าง ตัวนี้รถสวยเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลย ตัวนี้เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจเครื่องพันเก้าน้องแป๊บมีมาให้เลือกหลายคันเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าคะ ตัวนี้มาย้ำสเปคกันอีกครั้งใครสนใจ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพสวยๆ ตัวนี้จัดราคามาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือใครอยากได้ในส่วนของสาย Toyota Hilux Revo โฉมหน้าหมูป่าโฉมหน้าใหม่ป้ายแดง ตัวนี้จัดโปรมาให้ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าหมูป่ากระจังหน้าใหม่ กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟหน้าแฮโลเจน สภาพสวยๆ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะจ๊ะตัวนี้ ล้อตัวล้อเดิมโรงงานเราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ได้ยางมิชลิน ได้ยาง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ อาร์ สิบห้า สภาพสวยๆเลยตัวนี้ยางยังใช้งานได้ ดอกยางหนาสภาพสวยเปิดแคปได้กว้าง ตัวนี้ได้เบาะผ้าสีดำแผงประตูสีดำ มาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะจ๊ะตัวนี้ เม็ดอาร์คแข็งนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเลยลูกค้าค่ะ ให้เห็นว่ารถสภาพสวยเดิม รถไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอน เรารับประกันได้รถปีใหม่ไมล์น้อย และสภาพสวยเปิดแคปได้กว้างสำหรับรุ่นนี้ นี่ลำโพงเสียงต่างๆ ยังฟังได้ยังมีเสียงดังฟังเพลงได้สบายๆตัวนี้น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิม สภาพเดิมหมดเลยนะจ๊ะ กระจกเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้า สภาพตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition ด้านหลังมีแม็กไลเนอร์มาให้พร้อม ด้านหลังมีกันชนหลังมาให้ด้วย ใครที่สนใจตัวนี้ไฟท้ายไฟเบรกต่างๆ สามารถใช้งานได้ ไฟเบรกดวงที่สามก็ใช้งานได้แบบปกติ สภาพรอบๆคันตัวรถถือว่าสวยงามมาก รถสวยรถเดิม รถดี รับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด สอง ปี รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม แผงประตูอีกฝั่งนะคะ เป็นประตูปรับไฟฟ้า ตัวนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น เท่านั้น ได้ในส่วนของกุญแจรีโมทมาให้ทั้งสามดอก กุญแจสำรองมีมาให้ มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ตัวนี้สามารถปรับพวงมาลัยขึ้นลงได้เข้าใน เข้าในเข้านอกออกในได้ มี เอส อาร์ เอส ที่ตรงเขาให้ด้วย ได้หน้าจอระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ บลูทูธได้หมดเลยจ้ะพี่จ๋าตัวนี้ ระบบแอร์เป็นอนาล็อกนะจ๊ะ ใครที่สนใจ control ด้านหน้าสีดำทำความสะอาดได้ง่าย มาพร้อมกับเกียร์ manual หก speed ฝ้าด้านบนต่างๆ สวยเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้เปิด cab ได้ทั้งสองฝั่งสภาพสวยๆ เบาะด้านหลัง สภาพสวยเป็นเบาะหนังนั่งได้หลายท่านนะคะ กว้างๆ สวยๆ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลย สำหรับตัวนี้ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะจ๊ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยออกรถที่เสรีไทยของเราเรารับประกันความสวยความเดิม รถสวยรถดีและมีคุณภาพออกรถไปคุณลูกค้า สามารถบอกต่อได้เลยว่ารถที่นี่รถสวยราคาสุดพิเศษจัดโปรมาให้ ส่งโปรมาให้ทุกเดือนแบบจุกๆ รับส่วนลดสำหรับเดือนนี้ รับส่วนลดไปอีก ห้าพัน บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโล เดี๋ยวมาดูอีกคันนึงน้องแป๊บจัดมาให้เลือกหลายคัน ไม่ได้มีแค่คันสองคันนะคะลูกค้าคะเรามีทั้งหมดสี่สาขา มีสาขาสุราษฎร์นะคะ อยู่ที่เสรีไทยสี่แยกตะปานที่น้องแป๊บอยู่ไลฟ์อยู่ตรงนี้ และมีสาขานะคะ สนามบินหัวเทยพุนพิน และสาขากรุงเทพมหานครอยู่ที่หนองจอกมีนบุรี และสาขาบุรีรัมย์อยู่ที่โนนดินแดง ลูกค้าสามารถชมคลิปนี้เข้าไปชมดูรถก่อนได้เลย สนใจก็สามารถมาชมดูรถกับน้องแป๊บได้เลยอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Henry Z Edition ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มีให้เลือกคันที่แป๊บรีวิวไปเมื่อกี้กับอีกคันหนึ่งตัวนี้สภาพสวยเดิมเช่นเดียวกัน ตัวนี้ได้ยางดอกหนาๆเน้นๆ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ล้อเดิมโรงงาน หรือใครอยากจะแต่งแม็กใส่ท่อโหลดหน้าสองหลังสามเราก็พูดคุยกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ จะมีไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มสวยๆแบบนี้เลย รถสวยทุกคันลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ สภาพภายในใหม่กิฟรถสวยรถเดิม ตัวนี้ ลำโพงต่างๆใช้งานได้ เบาะภายในเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด เดี๋ยวให้เห็นถึงความเดิมแข็งมากลูกค้าค่ะ ตัวนี้เม็ดอาร์คก็สวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดเรียงรายกันแบบขนาดเท่ากันเลย เครื่องยนต์ดีเซลตัว Z Edition ตัวนี้ ด้านหลังของคันนี้ก็จะมีในส่วนของกันชนด้านหลังมาให้ ตัวนี้หรือใครอยากใส่เป็นเหล็กค้ำหลบป้ายเราก็จัดมาให้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งซ้ายและขวามีมาให้ครบ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันนิดนึงสำหรับคันนี้ แผงประตูปรับไฟฟ้าได้กุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ มีกุญแจสำรองมาให้พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า หน้าจอระบบสัมผัสเกียร์แมนนวลหก สปีด เปิดแคปได้กว้าง ฝ้าเพดานด้านบนต่างๆ ไฟสามารถใช้งานได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าขา นี่เลยสะอาดสะอ้าน ยังไม่ได้แกะถุงด้วย เปิดเปิดแคปได้กว้าง เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดรถไม่โดนมา บอดี้พื้นพรมต่างๆ สวยงามเราทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาจัดอีกคันหนึ่ง ใครที่สนใจกระจังหน้าแบบโครเมียมตัดสีดำ สวยๆ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition เช่นเดียวกัน ตัวนี้ได้ตัวปีใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นรถสีขาวเดิมโรงงานปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพสวยๆ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าแฮโลเจน สภาพใหม่กริบเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้เป็นล้อยางมิชลินนะคะ ได้ยางปีใหม่ ดอกยางหนาๆ สภาพพร้อมใช้งานทั้งสี่ล้อ ตัวนี้จะได้ในส่วนของกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อม สภาพสวยๆ กิ๊บๆ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพภายในตัวรถนะคะ รถไม่มีชนไม่โดนมาแน่นอน รถสวยรถดีและมีคุณภาพตัวนี้เป็นตัว Z Edition ของแท้สภาพสวยๆ ด้านหลังมีกันชน ด้านหลังมาให้ด้วย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ สี่ ตำแหน่ง ไฟด้านหลังดวงที่สามก็สามารถใช้งานได้ง่าย นี่เลย ไฟละไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ แม็กไลเนอร์มีมาให้ เดี๋ยวมาชมสภาพภายในของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry กุญแจมีมาให้เป็นกุญแจรีโมทและกุญแจสำรอง คันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวงมาลัยของเรามี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัส หน้าจอใหญ่เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ เถิบลงมาระบบแอร์ต่างๆ แอร์เย็นเพลงเพราะ เกียร์แมนนวลหก สปีด เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆ ฝ้าด้านบนต่างๆ ไม่มีรอยเจิม ไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นตามาให้พร้อม ม่านบังแดดมีมาให้ซ้ายขวา รถสวยรถเดิมภายในสะอาดสะอ้าน เป็นเบาะหนังด้านหลัง เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด ตัวนี้ให้เห็นถึงความเดิมของตัวรถ เดี๋ยวน้องแป๊บมาให้ชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดดูห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry นะคะ น็อตเดิม สภาพเดิมรถสวยแน่นอน แผงประตูต่างๆ เม็ดอาร์คเรียงรายทุกจุดขนาดเท่ากัน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ตัวนี้เป็นตัว Z Edition ของแท้ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง ใครที่สนใจ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพสวย ปีใหม่ไมล์น้อยด้วย ไมล์หลักหมื่นด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวห้องเครื่องกัน สภาพห้องเครื่องสวยเดิมไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้ ก่อนออกรถเราตรวจเช็คแบตเตอรี่มาให้ คานเดิม สภาพเดิมมีปั๊มของโตโยต้าจากศูนย์มาให้ ฝากระโปรงมีในส่วนของแผงกันความร้อนมาให้ เม็ดอาร์คกลมสวย ซ้ายขวาหน้าหลังสามารถตรวจเช็คได้ ก่อนออกรถเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ สองครั้ง สองหมื่น กิโล ใครสนใจคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลสภาพสวยๆ มาจัดได้เลยนะคะน้องแป๊บมีให้เลือกทั้ง Toyota Revo หรือจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า และเครื่อง สองจุดสี่ ใครสนใจรุ่นไหน เดี๋ยวน้องแป๊บมาบอกโปรโมชั่นกันอีกครั้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถกระบะแคปที่น้องแป๊บพามาชมวันนี้ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใด ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะน้องแป๊บมีให้เลือกทั้ง Isuzu D-Max กระบะแคปแต่งซิ่ง หรือจะเป็นสาย Toyota Hilux Revo มีทั้งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า และเครื่อง สองจุดสี่ ปีตั้งแต่มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด มาพร้อมกับโปร รถอลังปังทุกคันลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท และรับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาท และโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ ใครที่สนใจจับจองรถออกรถเดือนนี้ ชมคลิปนี้มาแคปหน้าจอสอบถามหรือโทรหาแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า สนใจแล้วอย่าลืมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหาแป๊บได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย บ๊ายบาย